ครับผมสวัสดีครับก็มีคำถามกันถามเข้ามานะครับว่าในการตั้งผู้จัดการมรดกนะครับจะต้องตั้งภายในกี่ปีนะครับนับแต่วันที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับกฎหมายก็ไม่ได้กำหนดอายุความไว้นะครับว่าจะต้องตั้งผู้จัดการมรดกภายในกี่ปีนะครับนับแต่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายนะครับ กฎหมายระบุไว้เพียงแต่ว่านะครับถ้ามีเหตุขัดข้องเกิดขึ้นนะครับไม่สามารถ จัดการมรดกไปได้นะครับก็สามารถยื่นคำร้องขอต่อศาลนะครับตั้งผู้จัดการมรดกได้นะครับ แล้วก็กฎหมายก็ได้กำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็น ผู้จัดการมรดกไว้นะครับว่ามีอย่างไรบ้างนะครับเป็นใครได้บ้างนะครับแล้วก็ข้อห้ามนะครับของผู้จัดการมรดกนะครับ รวมถึงนะครับอำนาจหน้าที่ของผู้จัดการมรดกมีอะไรบ้างนะครับไม่ได้กำหนดถึงอายุความในการตั้งผู้จัดการมรดกไว้นะครับ ซึ่งในเรื่องการจัดการมรดกเนี่ยบางเรื่องนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งผู้จัดการมรดกทุกครั้งเสมอไปนะครับ จะตั้งก็ต่อเมื่อนะครับมีเหตุขัดข้องนะครับไม่สามารถจัดการมรดกได้นะครับเช่นนะครับจะไป เบิกเงินจากธนาคารนะครับในชื่อของผู้ตายอย่างเงี้ยเจ้าที่ธนาคารอาจจะเรียกนะครับขอดูผู้จัดการมรดกนะครับเนื่องจากว่ากลัวไม่ใช่ทายาทที่แท้จริงนะครับเมื่อมีคำสั่งศาลไปแล้วเนี่ยธนาคารก็ถึงจะให้เบิกเงินออกจากบัญชีได้นะครับ กรณีนี้ก็ถือว่ามีเหตุขัดข้องเกิดขึ้นนะครับจำเป็นที่จะต้องตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ ซึ่งในเรื่องการแบ่งมรดกนะครับระหว่างทายาทกับการตั้งผู้จัดการมรดกก็เป็นคนละเรื่องกันนะครับมีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับบางฉบับนะครับเมื่อทายาทเนี่ยแบ่งทรัพย์มรดกกันเสร็จแล้วนะครับเมื่อจะไปทำการโอนทรัพย์มรดกกันเนี่ยก็ไม่สามารถกระทำได้นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับเรียกร้องให้เอาคำสั่งศาลนะครับในเรื่องการตั้งผู้จัดการมรดกนะครับไปแสดงนะครับ ซึ่งทายาทก็ต้องมาร้องขอต่อศาลนะครับเพื่อตั้งผู้จัดการมรดกนะครับแม้เวลาล่วงเลยไปถึงยี่สิบสี่ปีแล้วก็ตามนะครับศาลก็สามารถสั่งให้ตั้งเป็นผู้จัดการมรดกได้นะครับเมื่อยื่นคำร้องขอต่อศาลนะครับศาลก็มีคำสั่งนะครับตั้งเป็นผู้จัดการมรดกเพื่อให้จัดการมรดกนะครับให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีได้นะครับแต่ก็ระยะเวลาเนิ่นนานนะครับก็ไม่แนะนำนะครับควรจะที่จะตั้งผู้จัดการมรดกนะครับถ้ามีปัญหา ถ้าปล่อยให้ระยะเวลาเนิ่นนานไปเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหานะครับเอกสารต่างๆนะครับหรือ พยานหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะสูญหายหรือหามาได้ยากนะครับถ้ามีความจำเป็นนะครับในการตั้งผู้จัดการมรดกนะครับก็ควรที่จะตั้งให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะทำการแบ่งทรัพย์มรดกนะครับไม่ควรทิ้งเวลาให้เนิ่นนานนะครับผม ครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ